สวัสดีครับเพื่อนๆ Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็พวกเราอยู่ที่วัดขุนจันทร์นะครับ ย่านฝั่งธนนะฮะ เลยจาก บี ที เอส บางหว้าวุฒากาศมานิดเดียวนะครับ ก็เลือกซื้อชุดธูปเทียนนะครับ จะถวายสังฆทานก็มาได้เลยนะครับ ด้านข้างจะมีวิหารหลวงพ่อโตนะครับ สองห้าศูนย์หก ครับ ขลังมากครับ ไฟไม่ดับเลยฮะ พระจะอยู่ข้างในนะครับ ก็จะไหว้สักการะหลวงพ่อโตนะครับ นี่จะเป็นภายในวิหารหลวงพ่อโตนะครับ ทำเสี่ยงเซียมซีกันนะครับ มาชมน้องวี่แปะทองนะครับ นี่พระนอนนะครับ เป็น สถาปัตยกรรมสไตล์พม่านะครับ อยู่ด้านหน้านะฮะ นี่ก็จะเป็นการทำพิธีมูนะครับ ตอนนี้คุณเจนนี่นะครับกับคุณมูวี่นะครับ ก็กำลังจะเข้าทำพิธีนะครับ ของนะครับที่จะทำพิธีนะฮะ จุดที่เราจะมาบูชาพระราหูนะครับ ด้านข้างนะครับ องค์พระนะครับ จุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับ
กลับไปเลยไม่ต้องไป
ต่อไปจะเป็นกรรมวิธีนะครับทำพิธีไหว้พระราหูนะครับ
เดี๋ยวผมพูดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จะเป็นญาติ จะพึงได้รับ ในทางเพื่อเงิน
ยาก ใจจน เป็นสุขภาพลูกแข็งแรง ทำอะไรสมความปรารถนา ตัวของลูก ครอบครัวของลูก และตัวของลูกจงมีชีวิต และวันนี้ องค์พระราหู ท่านได้ย้ายออกจากราศีเมษ จากราศี มาเข้าสู่ราศีมีน ลูกจึงได้อัญเชิญ ของดาบางแปดอย่าง มาถวายท่าน มาสักการะบูชาท่าน มากราบไหว้ ครอบครัวของลูกและตัวของลูกจงมีแต่ความสุขความเจริญ
รอทำพิธีไหว้พระราหูนะครับ
ครับ
รอทำพิธีพร้อมกันอยู่นะครับ
ตั้งนะโมตัสสะสามหนบอกชื่อนามสกุลเลยครับ เดี๋ยวบอก
ตั้งนะโมสามจบนะครับ ก่อนอื่น
เดี๋ยวก็พูดตามผมนะครับ ลูกได้มาไหว้ องค์หลวงพ่อใหญ่ องค์หลวงพ่อพระราหู และลูกได้อัญเชิญ ของดำบางแปดอย่าง องค์พระราหู ลูกขอให้ องค์หลวงพ่อใหญ่ องค์พระราหู ขอให้ท่าน จงมารับ ของดังทั้งแปดอย่าง ที่ลูกอัญเชิญมานี้ด้วย และจงมาปกปักรักษาลูก ครอบครัวของลูกและตัวของลูกขอให้อยู่เย็นเป็นสุข อย่าได้เจ็บ อย่าได้ไข้ อย่าได้ยากทำอะไรสมความปรารถนาไปไหนก็ปลอดภัย ขอให้ร่ำขอให้รวย และวันนี้ลูกได้มาไหว้ องค์หลวงพ่อใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วลูกจะมาขอให้ท่านจงมาคุ้มครองลูกครอบครัวเราและวันนี้ ลูกได้มาไหว้ องค์พระราหู อันเนื่องมาจาก องค์พระราหู ซึ่งเป็นพระองค์จากราศีเมษ กับราศี มาเข้าสู่ราศีมีนกับราศีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วลูกจึงได้อัญเชิญของดำบางแปดอย่าง มาถวายท่าน มาสักการะบูชาท่าน มากราบไหว้ท่าน และมารับส่งท่าน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ลูกครอบครัวของลูกและตัวของลูกจงมีแต่ความสุขความเจริญให้สิ้นเคราะห์หมดโศกสิ้นโรคหมดภัยทำอะไรสมความปรารถนาขอให้ร่ำขอให้รวยและวันนี้เมื่อลูกได้มาไหว้หลวงพ่อใหญ่พระราหูเป็นที่เรียบร้อยของลูกครอบครัวของลูกและตัวของลูกจงเฮงเฮงเฮง รวยรวยรวยแล้วก็รวยสุขภาพแข็งแรงถ้าลูกไปซื้อหวยลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆด้วยนะโมพุทธยะนะโมพุทธะขอให้โชคดีนะครับแล้วใครเกิดกลางวันบ้างครับคนไหนเกิดกลางวันตกมือครับ กลางวัน กลางวันนะท่องอันบนนะแล้วกลางคืนไปท่องอันที่เหลือไป นะกลางคืนนะมันมีสองอันนั่นเองกลางวันกับกลางคืน นะท่องท่องให้จบเป็นเป็นเป็นวันเกิดของเรา
ข้างหน้าคือพระราหูนะครับ เฮ้ย อุ้ย นกดำ
คุณต้องมุดเข้าไปใต้นี้นะ เนี่ยผมยิงจนมือไม้เจ็บเจ็บมา มุดเข้าไปใต้นี้นะแล้วก็คือมือนะปิดทอง พอปิดเสร็จแล้วก็จับที่นมที่ครับจับที่นม
จับนม
อ่าจับที่นมสองข้าง
มีจับนมด้วย
แล้วคุณจะขออะไรอย่างนั้นผมว่าวันนี้ลูกให้มาไหว้
จับหรือยัง
ลูกจะมาขอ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 ที่หนูขอขอใจแล้วก็ เดี๋ยวไปกอดท่านสามครั้งแล้วก็ออกมา ถ้าผมอยู่นี้เดี๋ยวผมก็จะไปทองให้ถ้าไม่อยู่ก็สนใจนะลูกนะ เพราะว่าอยู่นู้นบางทีก็สนใจ พูดเข้าไปเลย เข้าไปเข้าไปเลย เรียบร้อยยังเรียบร้อยแล้วนะคุณมีของไม่มีโทรศัพท์ไหม โทรศัพท์มี แกครับ เพราะเราจะไปเก่งกับพระไม่ได้ พระทำงานเยอะไม่เก่งกว่า ไปขอให้
ยัง จับนมพระราหูนะครับ เมื่อกี้ลืมกดวิดีโอ <laughs> สามารถนั่งเรือเหมาได้นะครับครึ่งชั่วโมงนะฮะ ตกคนละสองร้อยนะครับสามคนก็หกร้อยประมาณนี้นะครับก็สามารถไปชมพระองค์ใหญ่ได้นะครับหรือว่าบริเวณตลาดคลองบางหลวงนะครับตลาดน้ำก็ได้นะครับอุ้ย ก็สามารถมาซื้อตั๋วเรือได้นะครับตรงบริเวณใกล้ๆท่าน้ำนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยอำนวยความสะดวกอยู่นะครับ ก็จะเป็นเรือเหมานะครับก็มาหนึ่งคนสองคนสามคนก็ได้นะครับประมาณ ห้าหกร้อย นะครับแล้วก็ตกลงแล้วจะตกลงกันนะครับโดยระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมีอาหารปลานะครับแต่แถวนี้นะครับก็จะมีอาหารปลาจำหน่ายนะครับ อาหารปลาถุงละยี่สิบบาทนะครับเป็นขนมปังนะครับซื้อแล้วก็ไปหย่อนตรงบริเวณท่าน้ำได้เลยนะครับข้างหน้าจะเป็นท่าน้ำแล้วก็เป็นท่าเรือนะครับ มีปลาปล่อยด้วยนะครับสามารถเลือกซื้อปลาปล่อยได้นะครับอุ้ย มีชุดไทยให้แต่งด้วยนะครับ จะเป็นด้านหลังองค์พระนะครับ วัดก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ
อยู่สะพาน
องค์ไหนที่เขาถ่ายรูปกันนะองค์นี้เหรอ
นี่ไง
อ้าวก็ไม่สวยที่อย่างนี้
ตัวเนี้ย
เอ้า ไม่ตรงปกแฮะ
นั่นน่ะปลาเผือกปลาเผือกได้กินไหมได้กินไม่ทัน
แล้วมีเรือเหมาวิ่งผ่านนะครับทั้งเรือหางยาวแล้วก็เรือเล็กนะครับ
เร็ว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 ไม่ทันแล้วไอ้เผือก ไอ้เผือกทันไหมทันไหมทัน
ปลาเยอะทีเดียวนะครับ
เผือก เผือกไม่ทันเผือกเร็ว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 เผือกเร็วตาบอดอ่ะ โอ้ย ดูดูดู เฮ้ยอันนั้นลูกมันลูกมันงับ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 ลูก
ระวังเรือชนปลาครับระวังเรือชนปลา
อุ้ยอุ้ยพลังถ่ายรูปอุ้ย ลูกปลา ไอ้เผือกเร็วๆ รู้ไหมดูเผือก เออ ไม่ทันอ่ะ หันมาสิ ขนาดสุดท้ายแล้ว เออไม่ทันเลย
โอ้ยปลาเผือก ปลาเผือก bye bye ปล่อยไปเลย
อย่ากระโดดนะลูก
อย่าโดดนะค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินดีๆ bye bye กัดเชือกเลย
เอาเร็วๆลูกระวังลื่น
กัดเชือกไปเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้นักท่องเที่ยวเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะ
คลองนี่จะกินปลาแบบนั้นมาเผื่อนะ